มาต่อที่กิจกรรมดีๆของจังหวัดมหาสารคามครับภาคอีสานนะครับมหาสารคามเขามีการจัดงาน หนึ่งร้อยหกสิบ ปี พลังสตรีครับยกระดับ Soft Power ของมหาสารคามเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการส่งเสริมแล้วก็รณรงค์การใช้แล้วก็สวมใส่ผ้าไทย และรวมไปถึงเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติแก่สตรีที่มีผลงานดีเด่นครับเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาท้องถิ่นด้วยครับงานนี้จัดขึ้นที่ห้องประชุมคอนเวนชั่นฮอลล์โรงแรมวสุอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับโดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามท่านเป็นประธานเปิดงานเป็นการเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเมืองมหาสารคามแล้วก็วันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกลุ่มสตรีครับจาก สิบสาม อำเภอแล้วก็ภาคีเครือข่ายเข้าร่วมงานกันคึกคักเลยครับสำหรับกิจกรรมภายในงานเนี่ยประกอบไปด้วยมีพิธีมอบเกียรติบัตรแก่สตรีที่มีผลงานดีเด่นแล้วก็การแสดงขององค์กรสตรีการแสดงแบบผ้าไทยจาก สิบสาม อำเภอกันด้วยนะครับนี่เดินแบบนะฮะสวยงามมากๆมีการจำหน่ายสินค้ากลุ่มอาชีพซึ่งงานนี้ก็เป็นการตอกย้ำบทบาทขององค์กรสตรีแล้วก็เครือข่ายสตรีที่ขับเคลื่อนงานตอบสนองนโยบายสำคัญของรัฐบาลแล้วก็นโยบายสำคัญของจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีการส่งเสริมและรณรงค์การใช้และสวมใส่ผ้าไทยครับเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติแก่สตรีที่มีผลงานดีเด่นทั้งด้านคุณค่าความเป็นสตรีไทยที่สมบูรณ์แล้วก็มีความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์คุณประโยชน์และรวมไปถึงนะครับยังเป็นการเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสร้างตลาดให้กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในจังหวัดมหาสารคามด้วยนี่ชุดผ้าไหมชุดผ้าไทยสวยมากๆครับ